ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้ผมเข้าไปนั่งในหัวใจของท่าน ในตับไตของท่าน ในลำไส้ใหญ่ของท่าน ขอบคุณจริงๆจากใจเลยครับว่า ท่านไม่ดูแลร่างกายกันเลย มันจะได้
Get out ออกไป เราไม่เอานาย ไอ้มะเร็งร้าย ออกไป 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 ไป Get out ออกไป Get out ไปเลย ไปไปไกล Get out ออกไป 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 Get out ออกไป
การรับประทานผักและผลไม้สีเหลือง สีส้ม ซึ่งมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์เป็นประจำ ช่วยต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ สาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆได้นะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
จักรยานยนต์ชนสุนัขเหตุวิ่งตัดหน้า คนขับขี่และคนซ้อนได้รับบาดเจ็บ ขี่รถจักรยานยนต์ชนแมวตายและเสียหลักพุ่งเข้าหารถเรือนจำจังหวัดตราด เด็กชายยืมจักรยานเพื่อนไปซื้อของขากลับเลี้ยวตัดหน้ารถยนต์ ถูกชนจนสลบ และรายงานพิเศษรับตัวอาตูซาเกราปินเซฟ คนร้ายฆ่าหันศพนักธุรกิจชาวสเปน ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม ขี่รถจักรยานยนต์ชนแมวตายขณะที่รถจักรยานยนต์ยังเสียหลักพุ่งเข้าหารถเรือนจำจังหวัดตราดดีที่รถเรือนจำหลบได้เกือบถูกเหยียบ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ร้อยตำรวจโทหญิงชมพูนุชสิงห์สถิต ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดว่ามีเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถยนต์ของเรือนจำจังหวัดตราด มีผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุหนึ่งรายหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณถนนสายตราดแหลมงอบ หน้าร้านลาบเป็ดอุดร ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดตราด พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าคลิกสีขาว ทะเบียน ขทศ หกสองสาม ตราดล้มอยู่มีรอยถูกชนจนทะเบียนหลุดส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บชื่อนายวิชิตวงเจริญอายุประมาณ สามสิบ ปีเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตราดแล้วขณะที่รถยนต์คู่กรณีจอดอยู่ริมถนนเป็นรถยนต์ของเรือนจำจังหวัดตราดยายของนายวิชิตที่เดินทางมายังที่เกิดเหตุบอกว่านายวิชิตขับขี่รถจักรยานยนต์กลับจากที่ทำงานในตลาดเพื่อกลับบ้านพักและได้ชนแมวจนล้มและได้รับบาดเจ็บส่วนแมวที่ชนนั้นตายเจ้าของวิ่งมาเก็บไปแล้วด้านนายพานุวัฒน์อีแสงอายุ สามสิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นคนขับรถยนต์เรือนจำจังหวัดตราดที่วิ่งสวนมาบอกว่ารถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บชนแมวและรถเสียหลักพุ่งเข้าหารถของตนเองจึงได้หักหลบแต่ไม่พ้นยังได้เฉี่ยวชนกันไปนิดหนึ่ง จักรยานยนต์ชนสุนัขเหตุวิ่งตัดหน้าคนขับขี่และคนซ้อนได้รับบาดเจ็บเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาคืนที่ผ่านมาสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดเขตอำเภอคลองใหญ่ได้รับแจ้งประสานเหตุจากห้องวิทยุสื่อสารสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดว่ามีเหตุรถจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางถนนหน้าฐานสุจินดาถนนสายไปหาดเล็กหมู่ที่หนึ่งตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายในที่เกิดเหตุจึงพร้อมด้วยกำลังอาสาสมัครสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือเขตคลองใหญ่เดินทางไปยังที่เกิดเหตุในที่เกิดเหตุไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุเนื่องจากคนงานของบริษัท เค อาร์ ซี ที่กำลังก่อสร้างถนนสี่เลนที่ทำถนนอยู่ในที่เกิดเหตุได้ช่วยกันพาไปยังแคมป์คนงานพบเพียงรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ สีดำหมายเลขทะเบียนกตขแปดห้าห้าตราดสภาพรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายฝาเครื่องด้านข้างแตกกระบังลมด้านหน้าแตกส่วนผู้บาดเจ็บคือนายประยูรพิมพ์บุตรอายุ สามสิบห้า ปีอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่ ห้า ตำบลคึบใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าผากและบริเวณขาด้านซ้ายผิดรูปหัวเข่าถลอกได้ขี่รถจักรยานยนต์มากับนางแอนแสงจันทร์อายุ ยี่สิบเก้า ปีภรรยาที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยกู้ภัยตราดเขตอำเภอคลองใหญ่ได้ช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลคลองใหญ่ นายประยูรบอกว่าขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อจะกลับบ้านที่แคมป์และเลี้ยวขึ้นไปที่แคมป์คนงานได้มีสุนัขวิ่งตัดหน้าทำให้รถจักรยานยนต์ล้มจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว เด็กชายวัยแปดขวบยืมจักรยานเพื่อนไปซื้อของขากลับเลี้ยวตัดหน้ารถยนต์เก๋งสวิตถูกชนจนสลบเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งประสานจากสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดให้ช่วยตรวจสอบและรับผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุเด็กถูกรถยนต์ชนจนได้รับบาดเจ็บที่บริเวณถนนสายปลายคลองตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดหน้าร้านมุสลิมแหกคัดต่อมาร้อยตำรวจโท หญิงชมพูนุชสิงห์สถิตร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งสวิฟสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนสามหกเก้าห้าตราดจอดอยู่มีร่องรอยความเสียหายบริเวณด้านหน้าบริเวณกันชนเล็กน้อยโดยมีนายนพดลเงินดีอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นคนขับขณะที่รถจักรยานยนต์ บี เอ็ม เอ็กซ์ ที่ล้มอยู่มีรอยถูกชนจนล้อบิดผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นเด็กชายวัยแปดขวบที่อยู่ในอาการหมดสติชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงที่รู้จักได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตราดแล้วนายนพดลบอกว่าตนกำลังขับรถยนต์เพื่อกลับบ้านที่ซอยป่ามาที่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุเมื่อมาถึงเด็กชายที่ขับรถจักรยานเลี้ยวออกมาตัดหน้าในระยะห้าสิบเมตรตนได้เบรกแล้วแต่ก็ยังชนรถจักรยานจนกระเด็นทั้งคนทั้งรถขณะที่เกิดเหตุมีชาวบ้านที่เป็นหญิงมาประสบเหตุเห็นเหตุการณ์พอดีและเกิดความตกใจจนเกิดอาการชักกำเริบญาติพี่น้องต้องรีบพากันนำส่งโรงพยาบาลอีกคน
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
รายงานพิเศษผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับตัวนายอาตูเซเกราปินเซฟคนร้ายฆ่าหันศพนักธุรกิจชาวสเปน ข่าวการจับตัวนายอาตูเซเกราปินเซฟคนร้ายฆ่าหันศพนักธุรกิจที่จังหวัดศรีหนุวิลประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าโดยการประสานงานของพันตำรวจเอกอนุชาสุทธิยดิรกผู้ช่วยทูตฝ่ายตำรวจสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญได้ประสานงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติของกัมพูชาเพื่อประสานการจับกุมตัวนายอาตูเซเกราปินเซฟอายุสามสิบเจ็ดปีที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งหลังหลบหนีออกจากประเทศไทยทางช่องโอเสเบตจังหวัดสุรินทร์และสามารถจับกุมตัวได้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งพร้อมควบคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจในกรุงศรีหนุวิลและได้ประสานงานเพื่อให้ตำรวจไทยเข้ามารับตัวที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดตราดที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กในเวลา สิบสองนาฬิกาในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพั ห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ โดยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาจะนำตัวนายอาตูเซเกลาปินเซฟมามอบให้นี่จึงเป็นเหตุให้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงทุนนั่งเฮลิคอปเตอร์มาลงที่สนามกีฬาอำเภอคลองใหญ่ในเช้าวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และพักผ่อนโดยการนั่งดื่มกาแฟที่ปั๊มแก๊สรักชูก้าบ้านคลองจากตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเพื่อรอเวลาการประสานงานจากตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเกาะกงซึ่งตำรวจภูธรคลองใหญ่สั่งห้ามสื่อมวลชนจังหวัดตราดที่รู้ข่าวช้ากว่าปกติเพราะเป็นข่าวลับและอ้างว่าเป็นความมั่นคงแห่งชาติส่วนบรรยากาศที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาเดินทางเข้าออกกันตามปกติและมีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตราดและฝ่ายทหารอยู่ในพื้นที่จำนวนหนึ่งโดยไม่รู้ว่าอีกไม่นานจะมีคนร้ายคนสำคัญเดินทางเข้ามาและจะมีเฉพาะสายข่าวและนักข่าวบางคนที่รู้ข่าวเท่านั้น เวลา สิบสองนาฬิกาเศษทหารนาวิกโยธินจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่หนึ่งแปดสองนำโดยนาวาโทชัยรัตน์คำพิรมผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่หนึ่งแปดสองนำรถตู้ไปรับตัวนายอาตูที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองบ้านจามเยี่ยมอำเภอมณฑลเสมาจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาและนำตัวมาที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดโดยไม่ผ่านพิธีการใดๆมุ่งหน้ามาที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองคลองใหญ่ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่ซึ่งห่างจากชายแดนประมาณแปดกิโลเมตรพร้อมนำตัวขึ้นไปพบพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อทำการสอบสวนในเบื้องต้นท่ามกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารเฝ้าอารักขาอย่างเข้มงวดและไม่ยอมให้สื่อมวลชนเข้าไปสังเกตการณ์และบอกว่าจะเดินทางไปกรุงเทพในเวลา สิบสามนาฬิกาแต่สุดท้ายก็ไม่ยอมเดินทางไปสักทีจนกระทั่งนายพัฒน์สุภาภาที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีกัมพูชาและนายทิติเดชทองพัฒน์เดินทางมาพบกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อนำโทรศัพท์ของนายอาตูเซเกราปินเซฟมาให้และได้สนทนากันพักหนึ่งแล้วเดินทางกลับ และหลังใช้เวลาในการรอคอยอยู่นานกว่า ห้า ชั่วโมงก่อนนำตัวนายอาตูเดินทางกลับกรุงเทพเพื่อดำเนินการสอบสวนต่อไปนั้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในช่วงสั้นๆว่าหลังได้ทำการสอบสวนในเบื้องต้นแล้วนายอาตูยังไม่ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าหันศพนักธุรกิจชาวสเปนแต่คำให้การทั้งหมดทำให้ทางตำรวจนำไปใช้ประโยชน์ในทางคดีได้ระดับหนึ่งทั้งนี้จะให้พนักงานสอบสวนดำเนินการขยายผลต่อไป
ความคืบหน้าคดีตอนนี้ สรุปสรุป
อ๋อเดี๋ยวกำลังสัมภาษณ์กำลังสอบอยู่นะ
เรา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 ผู้ต้องหาเขายอมรับ
อะไรนะ
ผู้ต้องหาเขายอมรับ
อ๋อเขาเขายังภาคเศษ
นะเราเราเราของกลางตอนนี้ก็อยู่ของกลางของกลางมีอะไรบ้าง
ก็มีพวกโทรศัพท์พวกนี้ไง
ครับแล้วแล้วเงินเงินที่เขาเอาไปไหมเงินที่เขาที่เขาโอนมา
อะไรนะ อ๋อยังยังไม่ได้ถามถามอะไรมากเลยนะ
เงิน อะไรนะ
อะไรนะ
ท่านท่านครับมีผู้ร่วมกระบวนการไหมครับท่าน
ขยายผลอยู่ขยายผลอยู่ วันนี้ได้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ท่านผบสอบเอง
ครับครับ
ครับ
มีมีมีคนไทยร่วมกระบวนการไหมครับท่าน
ไม่มีไม่มี ในชั้นนี้ยังไม่มี
คือแล้วแล้วเขายอมรับทำว่าทำคนเดียวหรือกี่คนครับ
ก็ให้การที่เป็นประโยชน์ฮะเดี๋ยวก็
ครับครับ
ให้พนักงานสอบสวนก็ไปดำเนินการต่อ
จากนั้นคณะของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เดินทางกลับกรุงเทพที่สนามบินกองบินตำรวจต่อไปนี่คือการปฏิบัติงานของสื่อมวลชนจังหวัดตราดที่เกาะติดข่าวนี้มาตั้งแต่เช้าท่ามกลางการปล่อยข่าวไปคนละทิศคนละทางและการปิดข่าวความเคลื่อนไหวและชิงไหวพริบกันของสื่อแต่ละสังกัดที่ทำหน้าที่ของแต่ละคนได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้ว